สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้พวกเรากลุ่มคริสตัลนะครับ จะนำเสนอราย รายละเอียดผลสำรวจ วิศวกรรมทางรถไฟในย่านสถานีอุบลราชธานีครับ โดยมีหัวข้อว่า หมอนรองรางวิ่งรถไฟและหมอนรองรางชุดประแจครับ ไปกันเลยฉากไปไหม หมอนรองรางรถไฟนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่สำคัญบนทางรถไฟนะครับ มีหน้าที่ รับน้ำหนักจากล้อสู่รางนะครับ จากรางสู่หมอนนะครับ โดยหมอนจะถ่ายน้ำหนักลงสู่ชั้นพื้นทางด้านล่างต่อไปครับผม หมอนรองรางรถไฟนะครับ มีชื่อเรียกตามประเทศหรือภูมิต่างๆนะครับ เช่น Cross Tie Concrete Sleeper Railroad Sleeper Railroad Tie เป็นต้นครับ ตอนนี้นะครับพวกเราอยู่ที่สถานีอุบลราชธานีนะครับ วันนี้เราจะไปตรวจสอบกันว่าหมอนคอนกรีตและเครื่องยึดเหนี่ยวที่อยู่ในทางรถไฟมีอะไรกันบ้าง ไปชมกันครับ นี่นะครับคือหมอนคอนกรีตอัดแรงนะครับ แบบ monoblock concrete sleeper นะครับ เป็นหมอนคอนกรีตอัดแรงแท่งเดียวนะครับ และเครื่องยึดเหนี่ยวที่ใช้นะครับ เป็นแบบ Eclipse Type Fastener System นะครับ หมอนคอนกรีตอัดแรงนะครับ สามารถใช้ได้หลายโครงการ อาทิเช่น โครงการรถไฟฟ้า แบบ track slab นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูครับ ตรงนี้นะครับจะเป็น concrete turnout barrier นะครับ ใช้เครื่องยึดเหนี่ยวแบบ Eclipse Type Fastener System ครับ ตรงนี้คือหมอนไม้นะครับ ใช้เครื่องยึดเหนี่ยวแบบ Spring Clip with Steel Base Plate นะครับ ส่วนตรงนี้ครับคือตะปูแผงครับ ตะปูแผงช่วย ชะลอการฉีกตัวของหมอนไม้นะครับ หมอนรองรางรถไฟนะครับ สามารถผลิตได้จากวัสดุหลายชนิดนะครับ มีอยู่ห้าประเภทนะครับ หนึ่ง หมอนไม้นะครับ ตรงนี้คือหมอนไม้นะครับ ที่อยู่บริเวณร่องน้ำ โดยบริเวณนี้เรียกว่า Open Channel ครับ ปัจจุบัน ไม่นิยมใช้กันแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังมีให้เห็นอยู่ในบางพื้นที่นะครับ เช่นบริเวณนี้ครับ สองนะครับ หมอนคอนกรีต sleeper อันนี้คือหมอนคอนกรีต sleeper แบบ monoblock sleeper นะครับ เป็นหมอนคอนกรีตแท่งเดียว ที่ นิยมใช้กันแพร่หลายทั่วโลกครับ สามหมอนเหล็กนะครับ หมอนเหล็กจะนิยมใช้บนโครงสร้างสะพานรถไฟนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูครับ สี่หมอนพัสดุผสมนะครับ มีรูปทรงคล้ายกับหมอนไม้ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูครับ ห้าหมอนพลาสติกแปรรูปนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูครับ
ครับรูปแบบการผลิตนะครับ ของหมอนคอนกรีตอัดแรงนะครับ มีอยู่สองรูปแบบนะครับ รูปแบบที่หนึ่งครับ รูปแบบ Long Line Product System นะครับ รูปแบบนี้จะเป็นการผลิตรูปแบบยาวนะครับ ส่วนการวิธีการผลิตนะครับ จะติดตั้ง แบบหล่อหมอนคอนกรีต เอาไว้กับที่นะครับ เมื่อถอด โมลของแบบหล่อออกแล้วนะครับ จะต้องทำการตัด ให้ได้รูปทรงและความยาว ตามที่กำหนดเอาไว้นะครับ กระบวนการผลิตนี้จะใช้กับ หมอนคอนกรีต monoblock คอนกรีต sleeper นะครับ และ คอนกรีต turnout barrier อันนี้นะครับ
ผลอะไรมา
ครับ รูปแบบที่สองนะครับ คือรูปแบบ Carousel System นะครับ จะเป็นการผลิตแบบสั้นนะครับ การผลิตรูปแบบนี้ จะเป็นการหมุนวน แบบหล่อหมอนคอนกรีต ตามระบบของสายการผลิตนะครับ เมื่อถอดมวลแบบหล่อคอนกรีตออกแล้ว จะได้รูปทรงและ ขนาดตาม ที่กำหนดเอาไว้เลยนะครับ การผลิตรูปแบบนี้จะใช้ได้แค่กับ หมอน คอนกรีต monoblock คอนกรีต sleeper นะครับ เพียงอย่างเดียว หมอนรองหมอนรองรางรถไฟชนิดคอนกรีตอัดแรงนะครับ เป็นการผลิต รูปแบบ ที่เรียกว่า Pre-stressed Concrete นะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยเนื้อคอนกรีต ลวดเหล็กเสริมแรงดึงนะครับ ติดตั้งตามแบบที่เรียกว่า Pre-stressed Y นะครับ จะขึ้นอยู่กับ การออกแบบของหมอนแต่ละรูปแบบครับ ครับต่อไปนะครับ จะเป็นการวัดระยะห่างของหมอนคอนกรีตนะครับ โดยการวัดนะครับ จะวัดจาก หัวหมอนด้านนอกถึงหัวหมอนด้านในนะครับ จะอยู่ราวๆที่ หกสิบเซนนะครับ ครับ ต่อไปความเสียหาย และการประเมินการซ่อมบำรุงของหมอนคอนกรีตนะครับ หนึ่งครับ หมอนคอนกรีตที่ มีรอยร้าวบริเวณ เครื่องยึดเหนี่ยวกับ มีรอยร้าวที่บริเวณ ที่รองรางนะครับ จะต้องทำการ เปลี่ยนหมอนใหม่ทันทีครับ สองครับ หมอนคอนกรีต ที่มี รอยแตกที่เห็นเส้นลวดนะครับ จะต้องทำการ เปลี่ยนหมอนใหม่ทันทีครับ สามครับ หมอนคอนกรีต ที่มีรอยร้าวแบบทั่วไปนะครับ สามารถใช้งานได้ตามปกติแต่ต้องเฝ้าระวังครับ
ต่อไปนะครับก็จะเป็นการทดสอบคุณสมบัติ คุณภาพของหมอนคอนกรีตอัดแรงนะครับ และหมอนคอนกรีตอัดแรงในช่วงประแจนะครับ ก็จะแบ่งการ จะมีการทดสอบสองแบบครับ อย่างแรกคือ การวัดมิติความคลาดเคลื่อนนะครับ ก็จะแบ่งเป็นสี่อย่างย่อยๆอีกทีก็คือจะมีการวัด มิติความยาวของหมอนครับผม สองจะเป็นวัดมิติความกว้างของหมอนครับบริเวณนี้ สามก็จะเป็นวัดมิติความสูงของหมอนครับ สี่ก็จะเป็นวัดมิติความ ลาดเอียงของหมอนครับผม ส่วนการทดสอบแบบทำลายนะครับ ก็จะมี สองอย่างหลักๆ ก็คือจะมี การทดสอบแบบ static load test ครับผม ดังรูปนี้ครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะเป็น dynamic load test ครับผม ดังรูปครับผม ถัดมานะครับ เราจะพามาดูตาพับบนหมอนกันนะครับ ตัวแรกครับจะเป็น ห้าสิบแปด คืออ่าลำดับ barrier ครับผม แล้วก็ต่อมาคือ สองพันสิบเจ็ด คือปีผลิตครับ และต่อมาคือ เอส ซี ครับ คือผู้ผลิตครับผม เรามาดูอีกฝั่งกันดีกว่าครับ ตรงนี้ครับ ตัวเลขครับจะเป็น หนึ่งต่อสิบ นี่คือมุมประแจครับผม และ เอส อาร์ ที นี่คืออ่าเจ้าของโครงการครับ และ บี เอส หนึ่งร้อย เอ คือขนาดหน้าตัดรางที่ใช้กับ barrier ครับ และโดยปกติแล้ว barrier จะมีอ่าค่ารัศมีที่เขียนติดไว้กับตัว barrier อยู่แล้วด้วยครับ แล้วก็ส่วนค่า compressive อ่า strength จะอยู่ที่ประมาณ หกร้อย เค เอส ซี ครับผม หมอนรองรางชุดประแจมีความยาว สองถึงสี่ เมตรครับ